สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาชมเจ้า SDLG ครับ อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ มางัดตอยางพาราครับ โอ้ โอ้สบายสบายเลยครับ บุงกี หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ วันนี้มาเล่นตอยางพารา สิบสองไร่ครับ โอ้โหดิน โอ้ดินค่อนข้างจะชุ่มนะครับ ต้องระวังเด้อต้องระวังเด้อนี่ อู้ โอ้ เร่งเครื่องเบาๆครับ น้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันครับคันนี้ ก็เทียบเท่ากับสองร้อยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดอยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก โอ้เสียงเครื่องนิ่มจริงๆครับ ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ครับตัวนี้ประหยัดน้ำมัน อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ลิตรต่อชั่วโมงครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถือว่า อ่าคุ้มเลยนะครับ คุ้มมากครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ เสริม เขี้ยวเล็บอาวุธ มาแบบใหญ่ๆเลยครับบุงกี หนึ่งจุดหนึ่ง คิว งานเดินแน่นอนครับไปตักดินครับ เหมาะกับงานตักดินงานหลวงงานขุดคลองครับ จัดปุ้งกีมาให้สะใจมากเลยครับ โอ้ สบายสบายเลยครับ โอ้ เอา ลอดเขี้ยว เอาลอดลอด เอา ขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของ ของการยืนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกครับอันตรายครับต้องระวังหน่อย โอ้โห โอ้ โอ้ สบายเลยอ่ะ อู้ อันตรายนะเนี่ย ยืนนานไม่ได้นะครับ อ่ายืนยืนอยู่จุดเดียวนะครับสามารถงัดได้สามแถวเลยครับ ก็ยืนแถวกลางครับแล้วก็งัด อ่าสอง งัดแถวสองสองข้างนะครับ โอ้ เสร็จแน่นอนครับวันเดียว วันเดียวรู้เรื่องครับ ตอนนี้คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท ช่วงนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ รถขุดนะครับ รุ่นใหม่ๆ ก็ แล้วก็บุ้งกีใหญ่ๆครับ อยากได้แบบงานเดินเร็วๆครับ ประหยัดน้ำมันต้อง SDLG เลยนะครับ E หกสองศูนย์ห้า F นะครับ ใช้งานจริงมาแล้วครับ น้ำมัน ก็ ห้าพัน นี่ตักได้อยู่ที่ประมาณ แปดชั่วโมงครึ่งครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะครับใช้ได้เลย โอ้ สบาย ขับโดย โจโจ้ครับ เอา เอาให้หมดเด้อ ฮะ เอาไปรู้แล้ว โอ้ กี่ปีแล้วเนี่ยพี่โตกี่ปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปี
ไม่ที่ตัดออกอ่ะ
แต่ตอนเดียว
ปีเดียว โอ้มันยังมีน้ำยางอยู่เนาะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะผูก นึกว่าจะผูก
อ่า
มันไม่ผูกกันเลยต้องเอารถมาดึง
โอ้ โอ้สบายเลย มันมีมองไม่เห็นด้วยเนี่ย ครับ นี่นะ ระวังเด้อดูดีๆเด้อ ดินมันชุ่มเนี่ย
ใช่ดินหัวตรงนั้นน่ะดินห้วยนี่น่ะ
บ่
ตรงนี้ดินหนาวหรอ เดินไปดูดินสมองก่อน
เดี๋ยวผมจะให้ดู ให้ดูสารคดีหน่อยครับ นี่
สารคดี
สารคดีนี่นี่นี่ มดมันทำรัง ยอดมากเลยดูอ่ะ
พี่เขา มดทำแบบเนี้ยไว้เพื่ออะไร
นี่ ไม่รู้ดิ ดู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  ดูมันเจาะรูครับ เอ้ยมันเห็นคน มันเห็นคนมันไม่กล้าออกมา นั่นนั่น
เหมือนว่าขุดลงไปเรื่อยๆเลย
อืม
กันน้ำหรือเปล่า
อืม
กันน้ำเข้ารูเลย
มันไม่กล้าออกมาเลยดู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  ไม่กล้าออกมาครับอืม
ดูดูดู นี่ออกมาแล้วอู้ออกมาแล้วออกแล้วออกแล้วอู้มาเป็นแถวเลย
เอาเอาเอา อันนี้นอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ
ครับ
พอดีมาเห็นมันดูสวยครับก็เลย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับดูดูดู
โอ้ เนาะน่าผมว่าน่าจะกันน้ำเข้ารูนะเอาเอา ขุดลงไปเรื่อย
โอ้ดูดูดูเอามา โอ้แน่นอนแฮะ เอาเอาเอา
ๆแผนกจัดเรียงหรือเปล่าเนี่ย ข้างนอกเนี่ย
อันนี้หน่วยสอดแนมครับอยู่ในรูนี่
เอิ้นงดยัง
ฮะ
มดตะหน่อยอ่ะ ใช่ไหม
วันนี้ต่อยเจ็บ
ไม่รู้ ดู
ไม่ค่อยเจอนะเนาะ
ครับ
อืม
ยังมัน ที่วง
อันนี้นอกเรื่องนี่นี่ เดี๋ยวเราเล่าเรื่องนิดหน่อย ไปมาดูต่อครับ อ๋อ
ไปที่ผมวิ่งไปยังคุ้มเลยสามแถวเลย
สูสีอยู่ครับเย็นๆน่าจะเสร็จครับ พี่ตัวนี้ สเปคเท่าไหร่พี่ ฮะ คันนี้สเปคเท่าไหร่
SDLG E หกสองศูนย์ห้า F รถขุดสุดคุ้ม
อ่า
ตัวนี้
อ่า
ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งนะครับ ใช้เครื่องดอย
เครื่องดอย
ดอยก็คือ D E U T Z นะครับ อ่านว่าดอย
เครื่องดอยนี่ผลิตจากไหนพี่
ดอยน่าจะเยอรมันนะ
เยอรมันวะ
อืม
โอ
ต้น้ต้นฉบับนะ น่าจะเยอรมันหรือเปล่า
ตัวเดียวกันกับวอลโว่เลย
คล้ายๆกัน
คล้ายกัน
อืม คล้ายกัน แต่ตัวนี้หัวฉีด หัวฉีดอันละสามพันเอง
ตัวนี้นะ
อ่า หัวฉีดไม่แพงนะ
อ๋อ
อ่าหัวฉีดไม่แพง
หัวฉีดไม่แพง
ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับ บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมโดยแผ่นเหล็กสี่แฉก ปุงกี
อ่า
หนึ่งจุดหนึ่ง คิว
ผมชอบตัวบุ้งกีแหละ
เครื่อง อ่า เครื่องดอยนี่ รหัส บี หกศูนย์ หนึ่งเจ็ด ที สาม อาร์
เครื่องกี่แรงม้าพี่
เป็นหกสูบหกสูบไดเรกแต่หัวฉีดไฟฟ้า
อ๋อ
อ่าหัวฉีดไฟฟ้านะ
ครับ
ตัวนี้เรียกรีดม้าได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบเก้าตัว
โอ้
ร้อยห้าสิบเก้าวัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที
โอ
ปั๊มนี่จะเทียบเท่า
้
เค สาม วี
ตัวนี้นะ
อ่าแรงกดแรงกดกดได้ ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลนิวตัน
อืม
อ่าก็ถือว่าระดับ เค สาม วี จะพอๆกัน
บ่
ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบแปด ร้อยสี่สิบเก้า
อ่า
อยู่ประมาณนี้นะครับ
อื
อ่าก็
ม
ประกอบที่ จีนเนาะแดนแผ่นดิน
ประกอบที่ไหน
จีน
อืม
อ่าจีนทีนี้ อ่าหลักๆก็เครื่องด้อย
ครับ
อ่า
เหมือนวอลโว่เลย
ปั๊มก็ คล้ายๆกันนะอ่า
วอลโว่พรีมอ่ะ
ใช่
อืม
วอลโว่แต่ว่าเครื่องอ่าวอลโว่วอลโว่กับด้อยก็เครื่องน่าจะ คล้ายๆกัน
อ่า
คล้ายๆกันแต่ตัวนี้อะไรจะถูก อะไรอะไรจะถูก
อ๋อ
อ่าเทอร์โบก็หมื่นกว่าบาทหมื่นสาม
นี่นะ
ใช่ถ้าชุดเทอร์โบนะ
อ่า
ถ้ากรณีพังนะครับ
อ่า โอ
อืม
้
ส่วนสวิงก็อยู่สิบสองรอบต่อนาที
เออก็เท่าเท่ากันหมดแหล้วเนาะ
พอๆกันพอๆกันเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็สิบสี่ถึงสิบหกลิตรต่อชั่วโมง
อืม ครับ ครับ
ก็พอๆกันเพียงแต่จุดเด่นคือ สุดคุ้มแล้วก็บุงกีใหญ่
ใช่
อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง คิวเทียบเท่า
ได้ปุ้งกีใหญ่
เทียบเท่าค่ายค่ายอื่นเลยนะ
ฮะ
อ่าค่าย ดูซานพวกแคท
อ่า
ใช่
โอ้ดูซานใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่ใหญ่
อืม
ดูซานใหญ่ตัวนี้บุงกีใหญ่ แล้วก
กีใหญ่
็ คือค่าตัวไม่แรง
ครับ
อืม ตัวนี้ดีถ้าผ่อนเสร็จก็อยู่ประมาณ สามล้านหก บวกดอกบวก ฟรีดาวนะกรณีกรณีฟรีดาวตัวนี้
อ่า
ฟรีดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
พี เอ็ม เจ็ดพัน ประกัน
โอ้
อะไรก็สี่ปี
โอ้
แต่ถามว่าเอ้ยทุก ทุกคนไม่ค่อยเข้าใจว่าเครื่องด้อยเนาะ
ครับ
เฮ้ยด้อยมันเครื่องอะไรเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มิตซูไม่ใช่อีซูซูเนาะ
อ่า
เออไม่ใช่ฮีโน่
ใช่
คนไทยไม่ค่อยรู้แต่ว่าคือ ดอยก็โด่งดังนะเหมือนเหมือนคัมมินเนาะ
อืม ครับ
คัมมินก็จะโด่งดัง ทาง ยุโรปทางอเมริกาทางโน้น
อืม
ส่วนช่วงล่างก็ปกติเนาะ
ครับ
ช่วงล่างไบเทค แปดสิบ roller เจ็ดตัว carrier สอง
เจ็ดลูก
อ่า
น้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกผมขนดูมาแล้ว
ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งอ่า
พอๆกันกับพวกโกเบ
อ่าแต่ว่า แต่ว่าพุงกีเขาเนาะ
ใช่ผมชอบบุ้งกี
บักเอฟ พุงกีนี่อุ้มหนักนะนี่ถ้าอุ้มได้เยอะนะ
โอ้
ทรงอย่างนี้
งานเดินอ่ะ
อ่าพุงกีก็ก็ แถบแนวขวางมันจะเชื่อม
แล้วก็ ถ่วงมาได้ดีอยู่ครับไม่กระดกเท่าไหร่แล้ว ลองอุ้มดินดูแล้ว ใช้งานจริงมา
ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามที่ตันไทยได้
สอบถามมีตันไทยเลย
ใช่หรือว่าสอบถาม เสียตินก็ได้หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้
อืม ครับ
นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ตัวนี้ร้อยห้าสิบเก้าแรงม้า
อืม ร้อยห้าสิบเก้าแรงม้า
อ่าแต่เป็นหกสูบหกสูบกึ่ง อ่าไดเรก คอมมันเร็วกึ่งกึ่งคอมมันเร็ว
เสียงนิ่มมากเลยนะ
อ่า
สุดจัดเลยครับ
ก็ สเปคมีแค่นี้ ส่วนค่าตัวถ้าสดๆก็ ผมว่าอยู่สามล้านกลางๆก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ถ้าเทียบกับ อันนี้รถจากแดนแผ่นดินใหญ่เนาะจากแดนมังกร
อืม
ก็ได้จะ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันไปส่งทีมงานหน้างานก่อนครับ สวัสดีครับผม